สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้าและผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ ซึ่งในคลิปนี้เราจะพูดถึงดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์นั้นจะย้ายในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าสู่ราศีมีนนะคะ ดาวเสาร์นั้นครองราศีมังกรธาตุดินเพศชายหมายถึงเจ้าของโรงงานเหมืองแร่ช่างก่อสร้างกสิกร กรรมกร ผู้คุม นายหน้าซื้อขายที่ดิน ป่าไม้ คนขายเนื้อสัตว์ สัปเหร่อหมอเวทมนต์ แพทย์แผนโบราณ หรือเอ่อเครื่องเหล็ก โรงงาน แหล่งเสื่อมโทรม ร่างสูงใหญ่ผิวคล้ำผมหยิก แล้วก็ฟันเหยินมีเอ่อไม่ใช่ฟันเหยิน ฟันงุ้ม มีมือยาวเท้ายาวเงียบขรึมชอบเก็บความรู้สึกนะคะ ชอบสันโดษแล้วก็ขี้ระแวงขี้หึง มักกำพร้าใบหน้าอมทุกข์แล้วถ้าพระเสาร์เดินเข้าสู่ ราศีใดราศีหนึ่ง และไปกระทบกับดาวดวงอื่นๆที่มันอยู่ในพื้นดวงเดิมแล้ว หรือที่มันย้ายไปก่อนหน้านี้ หรือที่มันย้ายตามหลังมาก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งในช่วงจังหวะนี้ดาวพระเสาร์ก็ไปสถิตอยู่ในราศีมีนตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป สอง ปีครึ่งนะคะ ถ้าดาวเสาร์จรถึงลัค หมายถึงมีเคราะห์งานหนักจนลักทรัพย์เกิดเรื่องออกจากบ้าน พบสิ่งสยดสยองหวาดเสียวเศร้าโศกจรถึงพระอาทิตย์เกิดถ้อยความเสียทรัพย์ป่วยไข้เคราะห์ร้ายจรถึงพระจันทร์เจ็บป่วยพลัดพรากเกิดอุปสรรคเสียเงินจรถึงดาวอังคารเสียทรัพย์ถูกเขี้ยวงางูพิษถูกคดีความเสียบริวาร จรถึงดาวพระพุธมีโชคลาภแต่เป็นทุกขลาภศัตรูแพ้จรถึงดาวพฤหัสบดีระวังสุขภาพเสียญาติผู้ใหญ่ฝันร้ายเจ็บป่วยไปงานศพถ้าจรถึงพระศุกร์ก็ถูกโจรกรรมมีทุกข์เกิดโรคโรคเก่ากำเริบจรถึงพระเสาร์ด้วยกันเจ็บป่วยเสียทรัพย์เพื่อนให้ร้ายจรถึงพระราหูมีลาภเจอมิตรชนะศัตรูเดินทางไกลได้ลาภจรถึงพระเกตได้ข่าวร้ายมีเรื่องเดือดร้อนใจได้ลาภโดยไม่คาดฝันจรถึงดาวมฤตยูมีปากเสียงกับคนใกล้ชิดอุบัติเหตุถูกเขี้ยวงา งานหนักสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะนั่นก็เป็นการจรไปกระทบกระทั่งกับดาวจรเดิมที่อยู่ในพื้นดวงเดิมหรือดาวที่มันอยู่ ไปจรในก่อนหน้านี้แล้วหรือจรตามหลังไปก็แล้วแต่นะคะมันจะเกิดเรื่องราวแบบนั้นซึ่งคลิปนี้เป็นของลัคนาราศีมังกรนะคะ ดาวพระเสาร์จะย้ายในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์หนึ่งจุดห้าหก นาฬิกาเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งเป็นภพเรือนสัจชะของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ แล้วดาวพระเสาร์นั้นก็เป็นตัวตนตนุลักษณ์ของชาวลัคนาราศีมังกรด้วย เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงจังหวะนี้นะคะสองปีครึ่งนับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพบปะกับสังคม การพูดจาเจรจาการคบค้าสมาคม การออกสังคม การที่จะ มีการเกี่ยวข้องกับพี่น้องเพื่อนฝูงมากยิ่งขึ้นนะคะ การพบปะกับพี่น้องเพื่อนฝูง การเดินทางระยะใกล้ การทำสัญญา การซื้อมาขายไป การไลฟ์สดในโลกของโซเชียลมีเดีย หรืออาจจะเป็นวิทยากร การพูดจาเจรจา การเป็นเอ่อเรื่องของการที่จะเป็นลักษณะครูบาอาจารย์ พูดจาสอนอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นการเรียนหนังสือก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่จะต้องมี การทำ เรื่องราวแบบนี้ในช่วงสองปีครึ่งดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นตัวตนตนุรักษ์ของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ซึ่งมี สามสิบ ปีเวียนมาครั้งหนึ่งนะคะ ที่จะอยู่ในภพเรือนราศีมีนภพเรือนสัจชะนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้นะคะ ตั้งแต่ สิบเก้า พฤษภาคมเป็นต้นไปชาวลัคนาราศีมังกรก็จะมีเรื่องของการเงินที่มีความมั่นคงเกิดขึ้นด้วย เพราะว่าดาวราหูซึ่งเป็นภพเรือนกระดุมพระเอ่อก็ย้ายเข้าสู่ราศีกุมแล้วตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งนะคะ ดาวราหูเป็นดาวที่เดินปกติไม่มีการเดินวิปริตแต่อย่างใดนะคะมีตำแหน่งเกษตรด้วยเพราะเข้าบ้านตนเอง เพราะฉะนั้นการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรจะมีความมั่นคงจะมีความสมบูรณ์จะมีความยั่งยืนยาวนานนะคะหนึ่งปีครึ่งนี้การเงินของคุณจะมั่งมีสีสุขจะมั่งคั่งนะคะ ส่วนเรื่องของ ดาวพฤหัสบดีนั้นซึ่งเป็นสัจชะนะคะ แล้วก็วินาศนะก็ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนหรือมิถุนนะคะ ในภพเรือนอริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สิน แล้วก็ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ทำให้ในช่วงจังหวะนี้อาจจะมีหนึ่งปีหนึ่งปีนะคะ แต่ว่าช่วงจังหวะนี้ของชาวลัคนาราศีเมถุนไม่ว่าจะลัคนาราศีอะไรก็ตามแต่นะคะดาวพฤหัสบดีนั้นเดินเสิร์ชเดินอย่างรวดเร็วในช่วงจังหวะนี้ในหนึ่งปีจริงๆแล้วชาวราศี ทุกลัคนาราศีดาวพฤหัสบดีนั้นจะอยู่ในราศีใดราศีหนึ่งใช้เวลาหนึ่งปีเต็มแต่ในปีนี้ดาวเดินเสิร์ชอย่างรวดเร็วแล้วก็จะเดินข้ามเข้าสู่ราศีกรกฎด้วยนะคะในวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ซึ่งได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยในภพเรือนปัตตานิคู่ครองคนรักนะคะ แต่ช่วงที่อยู่ในภพเรือนเมเมเมถุนหรือมิถุนขอโทษด้วยนะครับแม่หมอพูดติดติดขัดขัดอพอดีนะคะในภพเรือนของมิถุนหรือเมถุนนั้นเป็นภพเรือนอริอริคือปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินสาชาวินาศนะเข้าสู่อริเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่คุณอาจจะมีเรื่องราวการทำพูดจาเจรจาการที่เป็นที่ปรึกษาแก้ไขปัญหาหรือความเดือดร้อนให้กับบุคคลอื่นๆหรือกับบริษัทหรือกับหน่วยงานที่คุณทำอยู่อาจจะเป็นลักษณะของการที่ว่า เป็นนิติกรเป็นลักษณะของการ องค์กรตรวจสอบอะไรแบบนี้หรือเป็นเกี่ยวกับทนายความหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเป็นหมอดูก็ได้นะคะอาจจะเป็นลักษณะของการแก้ไขปัญหาหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพแก้ไขปัญหาต่างๆที่เป็นโรคต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพของคนทั่วไปก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะจะได้มาซึ่งลาภผลผลประโยชน์และการเงินแบบมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะในสองปี ในหนึ่งปีครึ่งนะคะนับตั้งแต่วันที่ ห้าพฤษภาคมเป็นต้นไปที่ดาวราหูเข้าสู่เรือนกระดุมพระการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ เป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งการเงินจะมีความมั่นคงมั่งคั่งถ้าทำถูกโฉลกกับงานนะคะต้องทำงานที่มีลักษณะของการที่ไปลักษณะของการพูดจาเจรจาการติดต่อสื่อสารกันที่แบบลักษณะของการที่เริ่มอะไรใหม่ๆเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอยู่เบื้องหลังหรือติดต่างที่แดนต่างประเทศแดนไกลหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของหนี้สินก็ได้หมายถึงว่าอาจจะเป็น ผู้ติดตามสินเชื่อ เป็นอะไรพนักงานสินเชื่ออะไรแบบนี้เที่ยวติดตามเรื่องของหนี้สินอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของชาวลัคนาราศีมังกรซึ่งตัวตนตนุรักษ์ดาวพระเสาร์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีมีนภพเรือนสัจจะเป็นเวลาสองปีครึ่งนะคะในรอบสามสิบปีเวียนมาครั้งหนึ่งนะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความสวัสดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตกันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บกันนะคะสวัสดีค่ะ